ปัญหาของคนลดน้ำหนัก การลดน้ำหนักเป็นกระบวนการที่ท้าทายต้องอาศัยความอดทนวินัย และความรู้ ทุกคนรู้ว่าการลดน้ำหนักมีผลดีต่อสุขภาพ แต่ปัญหาที่พบบ่อยในการลดน้ำหนักก็คือ รู้สึกหิวบ่อย เพราะว่าร่างกายจะต้องปรับตัวให้กับจำนวนแคลอรี่ที่เราลดลง ส่งผลให้รู้สึกหิวบ่อย อ่อนเพลีย ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลียเพราะพลังงานที่ได้รับไม่เพียงพอ นอนไม่หลับ ร่างกายเปลี่ยนแปลง กระทบถึงการนอน ท้องผูก ใยอาหารในอาหารลดลงทำให้เกิดอาการท้องผูก สูญเสียกล้ามเนื้อ ร่างกายเผาผลาญทั้งไขมันและกล้ามเนื้อ ผิวหนังหย่อนคล้อย การที่ลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วทำให้ผิวหนังหย่อนคล้อย Yo-yo effect บางคนหลังจากการลดน้ำหนักกลับมาทานปกติเกิดน้ำหนักเกินที่มากขึ้นกว่าเดิม ปัญหาสุขภาพ การลดน้ำหนักบางวิธีส่งผลกระทบเกี่ยวกับสุขภาพ การลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี ควรทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ควรทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการ เข้าใจเกี่ยวกับการลดน้ำหนักว่าเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา ต้องอาศัยความอดทนวินัย และสำคัญคือมีความรู้ ลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี จะส่งผลถึงสุขภาพที่ดี รวมถึงลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวานความดันหัวใจ อัมพฤกษ์อัมพาต ขอบคุณที่ติดตามนะคะ